โอ้โอ้เจ้าผีเสื้อเอ๋ยก่อนเคยทลาเล่นลม แซ่แซมแก้มพันไม้ชวนชม นอ ลมพาเจ้าไปแห่งใด นอ ลมพาเจ้าไปแห่งใด ใครเรา
แม้จะมีคราบน้ำตา แต่รอยยิ้มยังเปื้อนหน้าเสมอ เมื่อพูดถึงเพื่อนสนิท วีรศักดิ์ขุขันทิน เพื่อนต่างวัยเป็นคำนิยามของศิลปินวงนี้ ที่ในเวลานั้นหนึ่งในนักร้องนำอายุน้อยสุดเพียงห้าขวบ ขณะที่น้าวีของเด็กๆอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ด้วยใจที่เป็นเด็กและรักที่จะสนุกไปกับจินตนาการอย่างเข้าใจวัยใส จึงทำให้การทำงานลุล่วงไปแบบจับปูใส่กระด้ง อีกหนึ่งนักร้องนำที่โตบนเส้นทางสายนี้ในนามอ้อยกระท้อน ยังจำได้ดีว่าค่าเหนื่อยอาทิตย์ละสามร้อยบาท มากพอเป็นค่าขนม จ่ายค่าเทอม และช่วยคลายเหงา ครั้งพ่อและแม่ของเธอต้องแยกทาง ภาพความทรงจำทั้งหมดนำมาบอกเล่าความผูกพันในวันที่น้าวีจากไปชั่วกาล
ตอนสองวัยชุดที่สองเพลงแม่จ๋าไปไหนนวีเป็นคนแต่งให้ แล้วก็เราร้อง เราร้องแล้วมันยังไม่ได้ character เออนวีเนี่ยก็ให้พี่ร้องวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วนวีก็พูดว่า เออนายอยากให้ตรงเนี้ยดีที่สุดอะไรเงี้ย เราแบบครั้งแรกที่อัดไปแล้วก็ ยังเหมือนร่าเริงอยู่ <laughs> เงี้ยเพราะเป็นเด็กไงแต่พอแบบนวีแบบเค้นให้แบบเออให้เพราะๆเลยนะเหมือนแบบว่ารู้ไหมจันฉันรออะไรเงี้ย
นวีเขาเป็นคนมีมีมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเขาเองอยู่แล้วด้วย เวลาเขาจะสอนหรือเขาจะพูดอะไรจะเล่าอะไรให้เราให้เราฟังเนี่ยเขาจะไม่บอกเราตรงๆหรอกว่า ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นเขาจะใช้วิธีการบอกอ้อมๆหรือใช้วิธีการบอกโดยการใช้เพลงบอก
นี่คือเพลงกระแตตื่นเช้านะคะ อีกบทเพลงดังค่ะที่นาวีนั้นสร้างสรรค์เอาไว้นะคะ ฟังแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการแล้วก็เรื่องราวสดใสของวัยเด็กค่ะ วันนี้นะคะคุณปิยนุชค่ะหนึ่งในนักร้องนะคะ มาทำหน้าที่ถ่ายทอดเพลงนี้ แม้จะเป็นไปในบรรยากาศที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขค่ะ แต่เพลงนี้ถูกใช้ส่งต่อความรัก แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงเพื่อเยาวชนที่นาวีทิ้งไว้นะคะ จะมีการขับร้องเพลงแบบนี้ค่ะ ตลอด สาม คืนนะคะ ก่อนจะมีการสวดพระอภิธรรมศพค่ะ บทเพลงจังหวะสนุกที่เด็กๆในวันวานยังร้องตามได้มาจากความประทับใจเมื่อครั้งวิรศักดิ์เข้าป่าความน่ารักของเยาวชนชายขอบที่ผิวขาวแก้มแดงระเรื่อไม่สวมรองเท้ามาเรียนเกิดเป็นเพลงเด็กที่จำง่ายลูกหมูใส่รองเท้าที่เนื้อหาชวนให้เยาวชนมาสวมรองเท้า หลายบทเพลงดังขับร้องในรั้วสถาบันจนเป็นคำจำกัดความของเพลงชาวค่าย การจากไปในวัย ห้าสิบเก้า ปีทำให้อดีตนักศึกษาเพื่อนร่วมรุ่นอย่างวงรวมค้อนและโคมฉายของรามคำแหงกรรมชนของมหิดลกองล้อของธรรมศาสตร์และวงคาราวานได้กลับมาพบกันหวนนึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาที่ร่วมใช้พลังทางศิลปะและดนตรีเรียกร้องประชาธิปไตย
คือวีก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ ก็คือจากวงรวมค้อนเนี่ยซึ่งสมัยนั้นมันคือวงดนตรีเพื่อชีวิตในความหมายแบบคาราวานสมัยนั้นนะฮะจากนั้นพอปีหนึ่งเก้า วงเหล่านี้ส่วนมากก็เข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและงานเพลงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
คือคือก่อนเข้าป่าก็เป็นเรื่องคนหนุ่มสาวที่ เรียกร้องหาสิทธิเสรีภาพหาประชาธิปไตยใช่ไหมพอเข้าไปในป่าก็เป็นเรื่อง โดนปราบอ่ะ พอกลับมาเราก็มาปรับตัวแล้วก็ ทำงานเท่าที่ ตัวเองตั้งใจไว้นะฮะ อย่างวีก็หมุนพลิกกลับมาทำด้านอีกด้านหนึ่งคือเพลงเด็ก
โอ้เจ้าผีเสื้อเอ๋ยก่อนเคยทลาเล่นลม แทรกแซมแก้มพันไม้ชวน
กลอนสองบทสุดท้ายเจ้าผีเสื้อเอยเป็นเหมือนการสั่งลาด้วยถ้อยคำงดงามทว่าเต็มไปด้วยความฝันของวีรศักดิ์กวีชิ้นสำคัญที่แต่งขึ้นที่โรงพยาบาลตอนตัวป่วยแต่จิตใจยังเข้มแข็ง ส่วนหนึ่งยังนำมาจัดแสดงในงานสวดพระอภิธรรมและทยอยตีพิมพ์ในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ เวลานี้เพื่อนสนิทอย่างนาซูจึงเป็นแรงที่ยังเหลือขับเคลื่อนให้สองวัยไม่หายไปจากใจคนฟังนานทีปีหนอาจมีคอนเสิร์ตหรือผลิตสื่อเพลงเด็กๆให้ยังอยู่ในสังคมไทยสานต่อปณิธานเพื่อความน่ารักความดีงามแด่วัยเยาว์ อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน